สวัสดีค่ะ Peach Property ขอนำเสนอพื้นที่ให้เช่าที่ไม่อยากให้พลาด ติดริมแม่น้ำนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พื้นที่ตรงนี้เหมาะทำร้านอาหาร ร้านนวดสปา หรือจะเป็นธุรกิจอย่างอื่นก็สามารถติดต่อมาพูดคุยกันได้ค่ะ เริ่มจากพื้นที่ด้านนอกกันก่อน จะเห็นบรรยากาศติดริมแม่น้ำ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถได้ค่ะ และด้านขวาจะเป็นพื้นที่ให้เช่า ซึ่งจะมีคาเฟ่สุดชิค ร้าน Simple Plan คูณ River นครชัยศรี อยู่ในบริเวณชั้น 1 ค่ะ เข้ามาในตัวอาคารเดินขึ้นมาชั้น 2 จะเจอพื้นที่ให้เช่าขนาด 160 ตารางเมตร จะถูกตกแต่งด้วยบรรยากาศสบายๆค่ะ มีเคาน์เตอร์บาร์และโคมไฟที่ตกแต่งไว้สวยงาม และมีโซนที่นั่งลูกค้า ซึ่งสามารถมาเดี่ยว มาเป็นคู่ หรือแบบครอบครัวก็รองรับได้ค่ะ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำนครชัยศรี ให้ความรู้สึกถึงการพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ และพามาดูในโซนห้องครัว ห้องครัวมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถจัดครัวได้ตามอเนกประสงค์ค่ะ หากใครสนใจสามารถดูรายละเอียดใน description ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยค่ะ รับดูผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด subscribe Channel Peach Property และติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลดีๆค่ะ